มาหาเห็ดช่วง 11 โมงพี่น้อง
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วบ่ รอบสองค่ะพี่น้องรอบแรกปูก็ยาหาแล้วอ้าวฮันดีพอแล้วมาหอดแล้ว
พี่น้องมาหลาย
บาด ไปบ้านไหนกลับได้หันเนาะ บ่
ไปพอเห็นเห็ดละโงก
บ่ใส่ เอา ย่างมากก็เห็นล่ะ ไอ้พ่อ ฮันเดเฮ็ดยังนี่ ไปกำลังถ่ายคลิปมาหอนอันมองนาหาเห็ดจ้ะ พอไปเราเห็นเวทาแล้ว เอามาหอนมาหันนี่ ใส่ ไปเบิ่งเห็ดละโงกแล้วกันจ้ะละโงกขาว อุ้ยคืองามแท้อุ้ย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 พ่อ มาถือกล้องกันได้พ่อ เฮ้ยมึงนี่เอาแม็กมาเข้านึง เอามีดก็เอา เดี๋ยว
ขึ้นจอดรถ
เออผมจอดรถอ่ะ ตั้งไว้ดีตั้งไว้ดี เอามีดก่อนเอามีดก่อนพี่น้อง ถุงมาหอดโอ้ยมาสิถ่ายเก็บบรรยากาศหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้
ก็สิฮ้อนแน่แล้วช่วงนี้เนาะ
บ่เป็นหยังขึ้นเขาไปอีกน้อยหนึงก็สิเย็นดอก อยู่ดอกเดียว พี่น้อง ดอกแรกของมื้อนี้ ของดอกแรกของสาวกุ๊กกิ๊กจ้ะ
มื้อเช้าเพิ่นบ่ได้มานำเด้
เจ้าบ่ได้มาเฮาบ่คิดว่าเห็ดมันสิออกอยู่หม่องนี้ ไปเฮาไปหาบ้านนี้ ลุยบ้านนี้ พอเฮ็ดเพิงแล้วพี่น้อง อยู่ใกล้ๆรถหม่องจอดรถนี่ นี่ดอกที่สองของเฮาอู้เฮ็ดผลค้าไงวะอยู่นี่ อุ้ย สัวขาบักไงนึง
เฮ็ดเผยอยู่ที่ดอกงาม
ดอกงามงาม ทำไมอ่ะ ไปใหม่มันปกเด้ เมื่อกี้เสือกำลังขึ้น
แม่น
เสือกำลังขึ้น
เหลืออันหน่อยมันหน่อย
เฮาสิปลาได้บ่นี่
แกะเดี๋ยวบ่ ตาย
<laughs> เออตายตายคือเก่าเอา
เอาไปน้ำกันนั่นแหละแม่กับลูกมันเอา
เอาแต่เสือวันนี้เอาปกไว้ปกไว้นี่แม่กำลังขึ้นปกไว้ปกไว้พุ่นพุ่นพุ่นเสือมัน
ตา
ว้ายหุ่นแม่นเบิดหน่อยๆนะปกไว้ปกไว้ <laughs> จำไว้จำไว้
อย่ามองเด้ออย่ามองเด้อ
เดี๋ยวข้องหน้า
นี่ข้างถนนเด้อข้างถนนมองข้องน้ำ
อู้เสือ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 มันกำลังขึ้นเต็มอยู่เฮ้ยกำลังขึ้นพี่น้อง น่าขึ้นน่ารักแฮงนี่เฮ็ดผึ่งหวานเพิ่นว่ะ นี่ปาดขา เอาเสื้อวันนี้ ปกเราไว้ปกเราไว้อู้เสื้อเบิดอ้าวอยู่ข้างหน้าปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้มืออื่นเอามา
ห้องน้ำ
มืออื่นเอามา ปิดไว้แถวนี้แหละ อยู่แถวข้องน้ำอยู่แถวถนนหมองเก่าใกล้ๆกันนี่ อุ้ยอุ้ยแม่นเบิดนี่แม่นนี่เขาเคลียร์ถือลูกมันกำลังออกนี่
ใช่ล่ะ อู้
นี่
พี่น้อง
เขาเคลียร์ถือ
น่าเสียดายจัง
ปิดไว้ปิดไว้ นี่เพิ่น นี่ดูอีกดอกหนึงนี่ ต้อง เฮ็ดถึงยามเที่ยงพี่น้อง เที่ยงครึ่งแล้วตอนนี้ เฮ็ดกระสูแดดครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแดด ล้างหน้าไปแต่เย็นเนาะ
พวกเห็ดแดงตัวหั่น
ใส่
ข้างหลังนี่ เห็นบ่ นั่นคือนั่น
มันตกไปแต่เย็นครับ ไปอยู่ไทยเอาวิวดิเดี๋ยวนี้ เฮ็ดบ่ มันใบใหม่บ่
นั่นอยู่ เหยียบ
อ๋อ เห็ดแดง เห็ดแดง บ่เอาแล้วดอก มันเฒ่าแล้ว มันตกหน่อย ฮะ
โอ้ เย็น
มันตกหน่อยพี่น้อง <laughs> ลำธาร ลำธาร เขาไม่เรียกน้ำตก
ใสครับ
น้ำใสแฮง เนี่ย เป็นน้ำยงพี่น้อง ข้างออก โอ้ย เสือเราดอกน้อย
ๆ เสือเพิ่งหวานเนาะ
เออ อิหยัง มันขึ้นมาแล้วมั้ง อยู่นี่ อยู่นี่สองดอก ขึ้นมา มันขึ้นมาใหม่ เพิ่นก็เอามาเอา เพิ่นย่างมา
มันแสดงว่ามันขึ้นเร็วติ เป็นคนเดียวเห็น
แม่น เห็ดเผิ้งบ่
ดอกซ้ำนี่แหละพอเดียวเลย
ใช่
เดี๋ยวอีกสี่ดอก เดี๋ยวซ้ำ
เดี๋ยวซ้ำแม่นบ่ ดอกน้อยแม่นบ่
นี่ดอกซ้ำนี่เขาเอาไปไม้ปกไว้
เออ อ๋อ บาดนี้มันขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
มันขึ้นเร็ว
เมือบ้านแป๊บเดียวเอง
นี่ข้าวเดียวเสียเลย ขึ้นเร็ว
มันขึ้นเร็วพี่น้อง มันอยู่บ่เหมาะกันเนาะ เห็ดผึ้งเนาะ ต้องบอก ขมหรือหวานนี่ เห็ดที่นี่ขึ้นสะอาดเว้ยมันแห้งมันบ่เปียกบ่ชื้น มาอีกพี่น้อง
อิหยัง
เต้ มาดอกบักใหญ่นะ
ไป
เต้ โอ้ยพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่ มา
เตะเห็ด
โอ้ยขอยบ่เห็นแม่ขอยเห็นแต่ดอกนั่น เน่ ย่างตามเม็ดพี่น้อง อุ้ย แบบเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่ โอ้ยงามงามงาม เก็บส่วนตัวลูกแล้วเอาไว้นี่แหละโปะไว้ก่อน โปะไว้ก่อนโปะไว้ก่อน
เด้
อีกดอกนึงพี่น้องมามามา ดอกนี้ไง เอาตัวนี้ไว้ก่อน อุ้ยขาเห็ดตุปูอยู่พี่น้องของพุ่นอุ้ยเห็ดเพิ่งหวานมื้อแลงสิเอาไป เฮาไปอันเฮาเอาไปปาด ย่างแหมใส่เนยหอมๆทาเกลือบางที แม่มึงแถวนี้บ่มีสิมีอีกบ่สามดอกแม่อยู่นำกัน เตะเซ่ ใช่อะ บ่เห็นเห็ด
เตะแบบจริงจัง
เออ เขาจะมาเหยียบตรงนี้
ขาดเครื่อง
แถวน้ำหินนี่นะ ไปหาของเอาพี่น้องไป เอาตรงไหน ป้อนแบบเป็นตา ป้อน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 
แต่ละเห็ดเฮาปลูกไว้เด้
ป้อนป้อนป้อน
เห็ดปลูกเห็ดปลูก ไปพาไปเบิ่งเห็ดน้ำเพิ่นพี่น้อง เอาจังไหนมาเอาเห็ดปลูกกัน
เขาเจ้าไปเบิดบ้านนึง
เดี๋ยวล่ะ
ซ้ำนี่แหละ
เขากล้องเป็น FC ได้นี่ จะนั่งเป็นกล้องเลยนี่
ห้ามผิดนะ
นี่ครับนี่ครับ
เก็บขยะเลย
ผึ้งล้วนๆผึ้งล้วน
นู่นน่ะนู่นน่ะสวย
ๆอันนี้อยู่บ้านเฮาเอิ้นเพิงหยัง
ผึ้งโป่ง
ผึ้งโปม
ตับเต่านั่นบ่
คล้ายๆเห็ดตับเต่าบ่
คล้ายๆน่ะแม่นแม่นอันเดียวกันบ่ บ่แม่นเขาเอิ้นอันแบบคล้ายๆแต่อันเป็นเห็ดแบบดำอันนั้นเป็นเห็ดผึ้งดำ
กูเอ้ยวันผู้ใดมาเอาเห็ดเฮาปลูกไว้เจนั่งนี่เอง
นี่ผู้เดียวนี่แหละ
เห็ดตะปูอยู่เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอเห็ดกอ เห็ดตะปูอยู่ตัดขาเราโอ้
กอใหญ่ด้วยนี่ทำนี่
ขาเราอยู่เทิงๆกอใหญ่
ตอนมาคือบ่เป็นจังซี่
สีแดงสวยๆโอเค แสดงว่าเราคนหาเห็ดก่อน ไม่
เอาเพิ่นยางก็ได้ฮอดนี้นี่อยู่นี่ก็มีเห็ดเผืองนี่
อันนี้ไอ้นั่นก็ยังเห็น
กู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 
อุ้ยดอกไงพี่น้องดอกนี้ ขับปล่อยใบนี่เท่าได้นี่ ผมแข็งอยู่นี่ อันนี้แบบนี้แหละ
เอาเดียวกันนี่ละ
อยู่เลยเนาะ หาวันนี้ละ
เขาเจ้าว่าหายามเที่ยงแดดมันส่องดอกเห็ดมันแนมบ่ค่อยเห็น
ยังไงมันแดดจ้ะ
ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ พี่น้อง
นี่นี่อีดอกนี่
อุ้ยลูกมันอย่าเพิ่งไปเฮ็ดมัน
ดอกน้อยดอกน้อยเอาไว้ ดอกน้อยเอาไว้เอาดอกใหญ่นี่
เปิดออกเปิดออก
นี่นะ
หอยกำลังสิกินบ่หั่น
หอยทากหลายอยู่ดอก หาเบิ่งแถวนี้แถวนี้มีอีก นี่นี่ก็เบิ่งดอกหน่อยก็จะเบิ่งดอกหน่อย
สามีเขาบ่เก็บ
ผมไว้ผมไว้
ผม
ผมไว้ให้เจ้าสิมาพอหรือผู้อื่นมาพอก่อน
ผมไปถามผู้อื่นนั่นล่ะ
อันนี้อันนี้ดอก
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้
ว้าก็มีบ่เก็บกับบ่ได้ขาใหญ่อยู่
บ่ยังนี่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 อีดอกนึง
บ่ยัง
นี่นี่นี่ บ่ยังบ่ยังกันบ่เก็บพี่น้อง อุ้ยใบใหม่มันน่ะ ใบใหม่มันคือแบบแง่มือค่ะ อุ้ย น่ารักแฮงพี่น้องขามันนี่มักเฮ็ดผงน้องหยงนี่ อ๋อขามันแข็งนี่เฮาจะไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเฝ้าหา หากันหาคือได้ดอกนึง
อ๋อถึงอันนี้บ่ออกเป็นหมู่
เพิ่งเขาเพิ่งหวาน เนี่ยแสดงว่าเขาเจ้าเตะพ่นยางมาแล้วมันบ่เห็น มันบ่เห็น นี่เห็ด ใบใหม่ คืองามแท้พี่น้อง
เห็นไหมพี่ละ
ปาดปาดปาดไก่ภูมิใหม่พี่น้องเอ้ย สองดอกดอกนะเสือมัน
กำลังเกิดได้หันอยู่ในๆพุ่น
อันนี้ก็เสือมัน ว้าย เสือเสือเสือ มืออื่นนี่ก็ขึ้นนี่ตัวนี้มันเขาบอกมาเอาก่อน <laughs> มันขึ้นเร็วพวกมืออื่นกับมือนี้แหละมึงหน่อเสือมันเลยนี่ นี่ เอ้ยขึ้นมึง ใส่เฮ็ดละโงกอะ ดอกใหญ่แห้ง เมนูปิ้งเฮ็ดแล้วมื้อแรกนี่
เดี๋ยวดูผลงาน
ผลงานครึ่งชั่วโมงย่างมานี่ ลงมาแล้วลงมาแล้วหาเห็ดช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดเที่ยงบ่าย โอ้ลม กินน้ำกินน้ำลูกมันคือหลายเลย อ่ะเก็บให้เนี่ย
เอาอยู่บ่นี่
เห็ดละโงกดำ
เฮ้ยหลุดแล้ว
เอาแล้วเนาะดอกน้อยๆยำคำหนึ่งป๊อปแปะ จำได้ดอกบานบ่เอาเขามีดูดิ เอ้าตัวขุนกับแม่น อ่ะปัดเข้าเนี่ยอุ้ยน้อยๆในแนวนี่
เอาไว้ซะหน่อยโพด
อุ้ยแมนเบิร์ด แม็กมันบ่ใหญ่ไปกว่านี้ละแม็ก
นะฮะ
<laughs> คนยางมากก็สิเอา
เอา
อีหลี หนึ่ง
ถอนมาเลยนั่น
สองสาม แข็งๆอยู่ บ่ได้เหยียบมันหรอบ่ติดมันใกล้กัน ตัดขาออกเลย เห็ดมันจะงาม เขาแล้วนะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเฟิงแล้วเนาะ
เพิ่งดังแฮบ่
เฟิงนี่มันเป็นด่าง นี่ไก่กัน นี่ซูมกล้องกอพี่น้องแข็งๆอยู่
พี่เฮ็ดก็ค้างนะพี่นั่น
แข็งๆอยู่บ่ อ่ะเอาไป มันสะอาดอยู่ที่กออุ้ยลูกมันคือหลายเลย โอ้นี่ อันนี้มันเป็นบ่
อันนี้บ่งาม
เทาบ่นั่นดอกนะเทาเอาทิ่มซะจะลูกมัน
เนาะ น้ำปุด
เอาแต่แข็งๆมา น้องยุง น่ารักแห้ง <laughs> เห็ดตะเปาะอยู่กำลังขึ้น เห็ดผึ้งนกยูงเลยพี่น้อง กำลังขึ้น เห็ดกอ เห็ดแดง อยู่ใกล้กัน เห็ดแดง เห็ดหยังเห็ดหยัง ลูกก็ได้อันกำลังขึ้นเมื่อกี้น่ะ เห็ดผึ้งนกยูง
เนี่ย
ใส่ใส่ใส่เออ
กระมีด
นี่นี่นี่อ่ะปาดขาไปนะอุ้ยนั่นนั่นนั่น
แน่น
แม่นั่นนั่นนั่น อีกสองดอก สามดอก นี่นี่นี่พี่น้อง
เอาอยู่ได้นี่
ใส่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 เอาอยู่ในหันอีก
พี่
กองไปก่อนกองไปก่อนแม็ก เก็บกองไว้เอามาปาดขาอยู่ห่มพี่อ่ะเอาใส่นี่ก่อน นี่นี่พี่น้องนี่นี่
ไปนู่นมันดอกใหญ่เขาว่า
นี่นี่พี่น้อง
เก็บเลย
นี่
พี่ลาขึ้นนะพี่
ตัดขาอยู่ห่ม
ถ้าขึ้นนะพี่จะมีแต่ดอกใหญ่ๆเร็ว
นี่เอาแล้ว อ่ะอ่ะนี่จ้ะ อ่ะตัดขาอ่ะ
แซ่บต้น
อ่ะ
มาเลยขึ้นมาเลย
ตัด
เย็นลม
ลมเย็นดี ได้อยู่เด้น่ะนั่นอยู่หม่องเขาหาน่ะก็ได้กันได้อยู่เด้น่ะ
ขึ้นนะพี่มันเย็นดี
ม่วนหาอยู่หม่องหันก็ได้นะ เฮ็ดเพิง เนี่ยเฮ็ดเพิงชุ่มนี่แหละก็เฮ็ดเพิงน้องอยู่ ใหม่ๆปกมัน
จะละมีเท่า
นี่
เด็ดเอาละเด็ดเอาละละ
เบิ่งมีอีกบ่ มึงหันนี่ดอกไม้ดอกไม้ขึ้นเลยโอ้มันอยู่ในหัวไม้ด้วยตัวนี้ พี่น้องเบิ่งอันนี้บ่เอาแล้วเอาอันนี้นี่ปาดปาดปาดไว้เลยนี่
ใหญ่เติบ
นี่ปาดไปเลยนี่ อุ้ยปกไว้ปกไว้ นี่นี่นี่แม่นเบิดนี่หน่อยๆนี่พ่อ โอ้ย
พี่
ใส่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 
ตามมาหอดพี่
อู้ เออเออเออลากไปหอดพุ่น อู้ตอนนั้นปาดเอาปาดเอาสินี่นี่นี่อุ้ย
เอาหัวขาด
ดอกไม้
หัวขาด เออให้เสือมันเกิดต่อ
เออ พุ่นดอกง่ายอยู่พุ่น เอาเพิ่งดอกง่ายของแท้พี่น้อง ของแท้ของแท้
เป็นยางเหยียบมุนเบิดเลยนี่ก็
แม่นเบิดเลยอยู่นี่แม่แม่แม่เอากล่องมาให้ได้แม่ก่อนสิเก็บนี่ แม่แห้งดอกนี่ เอ้ย พูน่ะลูกมันเต็มอยู่
ใช่ล่ะ ให้ลูกเพิ่น จะได้บ่เหยียบ
ฮะ นี่โอ้มันสิงอยแล้วนี่ <laughs> ใบใหม่อันนี้มันหนักหลาย กล่องเอียงอีกละ โอ้โห ได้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  งามงาม อ่ะเก็บไปนะเก็บไปนะ เก็บเก็บเก็บตัดขาไปนี่แหละ นั่นมองเพิ่นนั่งทับหั่นแหละเขาอ่อน
เอา
ใบใหม่ผมไว้
เรียบร้อย
เออเข้าใหม่ใบใหม่ผมไว้เสือมันเฮ็ดกำลังออกหน่อยๆนะ
ถมอยู่นี่มันก็ขึ้นอยู่นี่ละ
เออ อ่ะ ตาขาตาขา
หาลงกลับ
ค่ะ
หาขึ้น
เก็บอะไรไหม
นั่งไปนี่ละ
เดี๋ยว เพิ่งเพิ่ง เป็นธรรมชาติ
สู้เขา ชัยชนะ
มันแดดมันแดด
มานะเข้าไว้
โอ้ย อันนี้ดิ เฮ็ดว่าสิบ่ก้มแม่นบ่
ว่าสิบ่ก้มก็ได้เอาคือเก่า
ว่าสิบ่ก้ม เพิ่นเมื่อยอุ้ยเหยียบจ้า
จ้า
จ้าเอาไปแล้วขาแล้วเนี่ย ได้เหยียบแล้ว ว่าสิเอาบ่เอาได้เพิ่นวะ เพิ่นได้เห็นเฮ็ดเพิ่นละเศร้าเมื่อยเลย เฮ็ดเพิ่งติล่ะ
แม่นบ่ล่ะเขาที่กินเฮ็ดถึงมันใจเย็น
แม่ของเก่าได้บ่นี่
โอ้ยนั่นแหละเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่งนกยุง ใบมันมีดังแห
ม่วงๆนี่
เออเฮ็ดเพิ่งขม
ขมก็เสียบ
เอาไปใส่กันบางคนก็มาขม ให้ได้อีกดอกหนึ่งทั้งในนะ เดี๋ยวเอาลูก เดี๋ยวลูกมันยามัน ผู้เฒ่ามันมาเฮ็ดเพิ่งขมตัวขมเป็นยาเนาะ เฮ็ดเพิ่ง เฮ็ดเพิ่งยังไงเฮ็ดเพิ่งหวานบ่
บ่เป็นหยัง ขานี่เอาไปนำเนาะ
ขาแข็งอยู่ มื้อนี้เฮาเลือกเฮ็ดได้มื้อนี้ อันนี้หอมหอม
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอิหยังแหละแต่กินได้อยู่ เฮ็ดข้าง
ทางนี้ก็มีกุ๊ก
เออ เบิ่งให้ทั่วเบิ่งให้ทั่ว เออ อยู่เหงาเดียว มันมักอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ นี่มันยางง่ายกว่าอยู่ มาละเดียว นี่บ่นี่ ไปให้นางงูพี่น้อง กำลังขึ้นกำลังขึ้นมองนี่ สองไข่ นี่ แล้วมันต้องมีอีกด้วยนี่ เดี๋ยว ไว้กับบ่เหลือ เห็ดละโงกผัดแซ่บ ผัดน้ำมันหอยใส่โหระพา
ไปทำการโหลดอยู่ผู้เดียวสิเหงา
เอาเห็ดกอก่อน แข็งขนาดเห็ดกอพี่น้อง แล้วเห็ดละโงกทุกคนจ้ะโอ้ย เห็ดละโงกกำลังออกเลย อยู่เมื่อเห็นไข่น้อยๆหน่อยเดี๋ยวใบไม้ปกไว้ แต่สิบ่ย่างดอกมือ บ่ได้จ่อยขามัน ได้ใส่ได้เห็ดว่ะโอ้ยเห็ดเพิ่งน้องยุ่งโชว์ดู
นี่ครับ
ปาดคือใหญ่แท้โอ้โหหมู่เดียวว่ะหั่น
ครับ
ปาด ดอกใหญ่ก็ได้อีกโอ้โห งามค่ะงามค่ะเห็ดน้องยุ่งโอ้ งามเนาะ เป็นงามขนาดอ่ะเก็บเก็บเก็บ ตอนนี้มันจะเห็ดผึ้งนกยูงอยู่ พอเห็ดผึ้งนกยูงพี่น้องดอกใหญ่ดอกนี้ เอาปาดปาดปาดเอาเลยเอาเงาแล้วไปหั่นแหละ
เอาค่าไปนี่นั่นน่ะ
เงาแล้วค่ะไปหั่น
เอ้
ปืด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 เห็ดละโงกเหลืองแม็กแม็ก
พูดเฮ็ดก็ตรงไปพูดอีก
แม่แม่แม่เอาเห็ดละโงกเหลืองก่อนนี่เอาเมียมาจิ้มเอา
จองเด้อทางนี้เด้อ
กำลังมาสิกลับล่ะ โอ้
ทางนี้สัมปทานขาดเลยเด้อ
โอ้ยมีดอกเดียวบอกพี่น้องเต่าคือบ่มีลูกมีเต่ามีหมูมีพวกแน่ เหลืองเอออยู่พุ่นเคลียร์มึงดูมีใครอีกบ่ แต่ว่าใครมันกับใครหน่อยได้ใครอ่ะ
แม่นมื้ออื่นเช้านี่แหละพาพี่น้องมาเก็บ
แม่นเออก็เห็นคือกัน เมื่อถ้ามาแต่เด็ก อันนี้เฮ็ดแข็งบ่เบิ่งดู มันแข็งบ่อู้แข็ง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 
แข็งตัวเนาะ
แข็งแข็ง แข็งอยู่ ซื้อสิครับบ่ ซื้อสิครับบ่เฮ้ยรถวิบาก ผลงานของมื้อนี้ค่ะ เห็ดเพิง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  คนอุบลเอิ้นเห็ดทำฟ้าน ผ่านนี่ละเอิ้นนี่มีเห็ดละโงกน้อยหนึงพี่น้อง แล้วก็เห็ดกอ นี่ละค่ะผลงานมื้อนี้ หาเห็ดช่วงเที่ยงค่ะพี่น้องเที่ยงฮอดบ่าย 2เต็มกระด้งบางอย่างนี่ คุณนะ ฝากติดตามเพจกุ๊กกิ๊กบ้านสวนให้ด้วยจ้าช่วงนี้เห็ดออกสิไปหาเห็ดให้เบิ่งคู่มื้อให้พี่น้องเบิ่งคู่มื้อ นี่ค่ะ เบิ่งดอกนี่โอ้ดอกนี่ตัวเตะตัวบ่เห็นตัวนี้นี่ นี่บ่เห็นเห็ดเห็นแต่ดอกนี่ สุดยอดเลย อุ้ยโคตรเห็ด